สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวสุขภาพมาฝากทุกท่านกันในช่วงนี้นะ เช่นเคยค่ะ ยังคงมาพูดคุยกับท่านนักกายภาพบำบัดนะคะ ท่านคุณเจตดิลกดอกไม้ขาว นักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือค่ะ กรุณามาร่วมพูดคุยกับเราต่อเนื่องในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอกันถึงเรื่องราวของการกายภาพบำบัดกันอีกพื้นที่ส่วนหนึ่งนั่นคือกระดูกสันหลัง
ครับ
พื้นที่สำคัญของร่างกายนะหรือว่ากระดูกสันหลังนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีอวัยวะส่วนเกี่ยวข้องหลายส่วนด้วยกันนะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันต่อเนื่องถึงการกายภาพบำบัดในส่วนของภาวะกระดูกสันหลังที่ผิดปกติหรือว่าอาการปวดหลังต่างๆด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ภาวะกระดูกสันหลังผิดปกติหรือการปวดหลังนั้นมันเป็นยังไงบ้างหรือว่ารายละเอียดของมันเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าความรุนแรงก็จะมากกว่าการผ่าตัดทั้งสองอย่างที่เราพูดพูดถึงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการผ่าตัดหรือว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมีอวัยวะสำคัญเยอะมาก
ค่ะ
หนึ่งกล้ามเนื้อนะครับ สองก็คือในเรื่องของระบบประสาทที่เข้าใกล้ส่วนกลางมากแล้ว
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าความสำคัญในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบริเวณส่วนหลังมีอาการปวดเนี่ย
อืม
ก็จะใช้ชีวิตประจำวันได้ยากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งภาวะปวดหลังก็แบ่งหลายแบบเหมือนกันนะครับปวดหลังเรื้อรังนะครับเป็นตลอดเวลานะครับ
อา ค่ะ
ปวดหลังเป็นเป็นให้หายบ้างนะครับ หรือภาวะปวดหลังเฉพาะการทำงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งระดับความรุนแรงก็ต่างกันไปนะครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของการดูแลปวดหลังนั้นใครๆอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วสำคัญมากนะคะเพราะว่าการกายภาพนั้นก็จะช่วยบริหารหลังผ่าตัดในช่วยของการฟื้นฟูกระดูกสันหลังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ประเด็นสำคัญคือการทำไมเราต้องกายภาพบำบัดหลังจากการทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างเท้าความเมื่อกี้ต่อนะครับ ก็คือกระดูกสันหลังเนี่ยของคนเราเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งหรือภาวะหนึ่งหรือว่าลักษณะงานที่เร่งเร้าเนี่ยก็จะมีในเรื่องของภาวะที่เสื่อมลง
ค่ะ
โพรงประสาทเริ่มตีบแคบลง
ค่ะ
หมอนรองอาจจะมีการเหมือนมีการเขาเรียกว่า
เสื่อม
เสื่อมถอยลงนะครับ
ค่ะ
บางท่านอาจจะหนักเลยก็คือหมอนรองกระดูกอาจจะทับเส้นประสาทด้วย
อืม
นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปเนี่ยก็คือก็จะกลับมาอยู่ในเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งความรุนแรงมันมากถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตลอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แพทย์ก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของการผ่าตัดที่เกี่ยวกับบริเวณกระดูกสันหลัง
อืม
ซึ่งหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยถ้าเกิดความรุนแรงน้อยก็อาจจะไม่ต้องกายภาพบำบัดนะครับแต่ถ้าเกิดความรุนแรงมากหรือเป็นภาวะที่ต้องได้รับการดูแลการกายภาพบำบัดก็สำคัญนะครับซึ่งมีมีความสำคัญมากนะครับต่อการเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง บริเวณลำตัวเนี่ยเราสำคัญมากเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ เพราะว่ากระดูกสันหลังก็เชื่อมต่อตั้งแต่คอไปถึงบั้นท้ายด้วยนะก็
ถูกต้องครับ
จะการกายภาพบำบัดก็จะลดทั้งอาการปวด อาการบาดเจ็บซ้ำ หรือว่าภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่อาจจะตามมาหลังการผ่าตัดด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
และในส่วนของการทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดกระดูกสันหลังนั้นจริงๆแล้วควรจะเริ่มเมื่อไหร่หรือว่ามันมีระยะเวลาในการฟื้นฟูยังไงบ้างนะคะ
ซึ่งหลังผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
จริงๆก็สามารถทำได้เลยเหมือนกัน
อืม
นะครับหรือว่า แพทย์มีการความเห็นว่าสามารถทำกายภาพกายภาพบำบัดได้นะครับก็สามารถทำได้เลยแต่ว่าอย่างที่บอกครับการหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยยิ่งทำไว
ค่ะ อืม
การที่คนไข้จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เร็ว
ฟื้นฟูได้ไว
ก็จะไวมากความรุนแรงก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะ ก็อย่างที่บอกครับว่าการกายภาพบำบัดหลังจากผ่าตัดนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยเริ่มดีขึ้นปวดก็จะลดลงด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม แล้วมันจะมีท่าแนะนำไหมสำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดเสร็จ หนึ่งถึงสอง วัน เห็นว่ามีท่านอนหงาย ท่ายกกระดกข้อเท้าต่างๆด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อาจจะต้องอธิบายก่อนว่าท่าที่บอกไปก็คือ
ค่ะ
หนึ่งในเรื่องของการผ่าตัดที่บริเวณสันหลังเนี่ยหลังเราจะแข็งมากเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ปวด
ค่ะ
ภาวะปวดทำให้กล้ามเนื้อรอบๆเนี่ยหรือบริเวณส่วนใกล้เคียงเนี่ยเกร็งขึ้น
ค่ะ
นะครับทำให้เกิดการขยับตัวไม่ได้แล้วก็แล้วยิ่งขยับตัวก็ยิ่งปวด
อืม
ซึ่งการกายภาพบำบัดก็จะเริ่มต้นจากณตรงนี้เลยหนึ่งในเรื่องของลดอาการปวดทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
สองก็คือเริ่มออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องเบาๆนะครับ
อืม
สามก็คือในเรื่องของการกระดกข้อเท้าอย่างที่บอกครับว่าบริเวณลำตัวเราขยับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
บริเวณส่วนปลายยิ่งขยับแกนกลางลำตัวก็จะยิ่งใช้งานนั่นหมายถึงว่าพอส่วนแกนกลางลำตัวเราได้ใช้งานน้อยส่วนปลายก็จะเริ่มใช้งานน้อยตามไปด้วย
อ๋อ อืม
ทำให้บริเวณของปลายมือปลายเท้าหรือว่าบริเวณของปลายเท้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับมีอาการที่บวมอาการไหลเวียนของเลือดลดลงได้บวมได้การกระดกข้อเท้าก็จะช่วยในเรื่องของการลดอาการบวมได้
เลือด อา ค่ะ อืม อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีโปรแกรมการฟื้นฟูหลังการผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยนะ มีโปรแกรมต่างๆ มีเป็นยังไงบ้างคะ ทั้งการฝึกด้านต่างๆค่ะ
ครับ ครับก็ลักษณะแรกก็คือการฟื้นฟูเนี่ย อาจจะต้องดอกจันเยอะๆเลยครับว่ากล้ามเนื้อลำตัวแกนกลางลำตัวสำคัญมากการออกกำลังกายกล้ามเนื้อลำตัวเป็นการออกกำลังกายที่สำคัญมากกับการผ่าตัดบริเวณของ
ค่ะ
สันหลังนะครับแล้วก็หลักๆแล้วก็คือความยืดหยุ่นก็ต้องมาด้วยอย่างที่ท้าความบอกครับว่าอาการปวดทำให้กล้ามเนื้อเกร็งมากขยับตัวลำบากนะครับการยืดหยุ่นหรือการเพิ่มการออกกำลังกายด้วยการยืดเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่ายืดถึงขนาดที่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สุดที่คนได้ทำได้อาจจะต้องมีระยะในเรื่องของการยืดที่เหมาะสมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าพอเริ่มยืดกล้ามเนื้อได้แล้วการขยับตัวจากท่านอนหรือเปลี่ยนท่า
อืม
นะครับก็จะสำคัญมาก
อืม
ถ้าเกิดว่าการขยับตัวจากนอนมาเป็นนั่งได้เร็ว
อืมค่ะ
จากนั่งมาเป็นยืนได้เร็ว
ค่ะ
คนไข้ก็จะเริ่มมีภาวะที่ความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนเนี่ยลดลงได้
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นการปรับทั้งท่านั่ง ท่ายืน ท่าการนอนด้วยนะ แล้วก็ลดการกดทับกระดูกสันหลังต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็การทำกายภาพบำบัดเพิ่มเติมค่ะ มันช่วยอย่างมากในการลดการปวดหลังหลังการผ่าตัดได้ไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่เราบอกกันครับว่าภาวะที่เกิดขึ้นของผู้ป่วยที่เกิดอาการปวดจากภาวะกระดูกสันหลังเนี่ยมันมาจากกล้ามเนื้อลำตัวที่มันไม่แข็งแรง
ค่ะ
หรือแข็งแรงมากเกินไปจนเกิดภาวะที่หลังแข็ง นะครับหลังจากผ่าตัดหรือหลังจากที่คนไข้ได้รับการประเมินแล้วว่าต้องผ่าตัดเนี่ย
อืม
นะครับ การกายภาพบำบัดก็จะต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการหนึ่งให้ภาวะของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้น
ค่ะ
นะครับลดอาการกดทับของเส้นประสาทลดภาวะกดทับหรือว่าการใช้บริเวณของข้อกระดูกที่มากขึ้นโดยการที่เราเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อลำตัว
อืม
นะครับซึ่งภาวะกล้ามเนื้อลำตัวของคนเราเนี่ยมันเสื่อมตั้งแต่ก่อนที่จะต้องผ่าละ
ใช่
การระเวนของเลือดมันก็อาจจะ
ค่ะ
หรือความยืดหยุ่นมันลดลงการไหลเวียนของเลือดมันก็จะอาจจะไม่ดีนะครับทำให้การทำงานเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็จะลดลงไปด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่าถ้าสำหรับระยะการ ระยะเวลาการฟื้นฟูหลังการผ่าตัดกระดูกสันหลังแล้วปกติเขาจะเฉลี่ยระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงปีไหมหรือว่าน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นยังไงบ้างคะค่ะ
ครับ จากที่เห็นเนี่ยสูงสุดก็อาจจะเป็นปีเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่เราบอกกันว่า
ค่ะ
แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราก็มีการเก็บตัวชี้วัดในเรื่องของการผ่าตัดเป็นการผ่าตัดที่เกี่ยวกับสันหลังทั้งหมดเลยไว้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะฟื้นฟูคนไข้ใน หนึ่งถึงสอง เดือนแรกให้เร็วที่สุด
อืม
นะครับแล้วสามเดือนจนถึงหกเดือนถึงปีก็จะเป็นในเรื่องของการติดตามอาการละซึ่ง
ค่ะ
คนไข้ในหนึ่งปีเนี่ยส่วนมากเฉลี่ยจากของโรงพยาบาลเราก็จะดี
ค่ะ
ไม่ค่อยมีภาวะแทรกซ้อนแล้ว
อืม
หรือถ้ามีมากๆก็คืออาจจะต้องดูภาวะก่อนที่คนไข้ผ่าว่า ภาวะของคนไข้เนี่ยปกติขนาดไหนบางท่านอาจจะนอนติดเตียง
ค่ะ
การที่จะฟื้นตัวกลับมาเพื่อเดินได้เหมือนเดิมเนี่ยก็อาจจะยากเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ
และก็ประเด็นต่อไปที่จะเป็นข้อแนะนำค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังแล้ว มีข้อแนะนำอย่างไรว่าควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมอะไรไหม หรือว่ามีข้อแนะนำในการปฏิบัติตนยังไงบ้างสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดค่ะ
ครับการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยครับก็มีความสำคัญมากเพราะว่าบางการผ่าตัดก็จะมีการใช้บริเวณของโลหะหรือเหล็กดามเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าบริเวณตรงข้อตรงนั้นก็อาจจะไม่สามารถขยับได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนก่อนผ่าแล้ว
ค่ะ
การบิดตัวการเกิดการแรงกระแทกการใช้งานในลักษณะที่ มีการบิดของข้อที่มากเกินไปก็จะส่งผลทำให้ บริเวณของ ตรงโลหะหรือว่าตรงบริเวณที่คุณหมอได้ใส่เอาไว้เนี่ยก็จะทำให้เสื่อมเร็วขึ้นหรือทำให้เกิดมีภาวะการปวด
ค่ะเหล็กค่ะ อืม อืม
นะครับทำให้ส่งผลต่อ
ค่ะ
ใช้คำว่าไงดีอาจจะบางท่านอาจจะรุนแรงถึงมีภาวะแทรกซ้อนถึงผ่าซ้ำเลย
อืมค่ะ
นะครับ อย่างที่เราบอกกันว่าการป้องกันข้อห้ามควรระวังสำคัญมาก
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเลยของนักกายภาพบำบัดเราก็จะพูดตลอดว่ากล้ามเนื้อลำตัวสำคัญที่สุดอาจจะต้องมีการฝึกกล้ามเนื้อลำตัวให้มากนะครับ
ค่ะ อืม
การฝึกกล้ามเนื้อลำตัวก็จะมีระดับในเรื่องของแต่ง่ายไปถึงยากเลย
อืม
นะครับซึ่งระดับแรกๆก็จะ เริ่มตั้งแต่ตอนหลังจากผ่าตัดได้เลยเหมือนกันครับ
ค่ะ ห้ามยกของหนัก ห้ามบิดตัว
ถูกต้องครับ
แรงๆนะ หรือว่าการนั่งนานๆ ยืนนานๆด้วยนะก็เป็น
ใช่ครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนท่า
ค่ะ ที่สำคัญด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ควรไปดูแลตัวเองที่บ้านนะ หลังผ่าตัดกระดูกสันหลังเขาควรจะทำยังไง หรือว่ามีข้อแนะนำฝากถึงผู้ป่วยยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าการที่ผู้ป่วยกว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลและกลับไปกายภาพบำบัดที่บ้านก็อาจจะได้รับคำแนะนำเบื้องต้นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันดับแรกก็คืออาจจะต้องในเรื่องของการได้รับคำแนะนำการออกกำลังกายนะครับบริเวณของการกลางลำตัวที่ถูกต้องเริ่มจากเบาๆเริ่มจากลักษณะท่าทาง ที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มจากการที่ตัวเองจะต้องระมัดระวังนะครับอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ในเรื่องของการยกของหนักในเรื่องของการบิดตัวในเรื่องของการใช้ประจำวันและต้องไปกระตุ้นให้เกิดบริเวณตรงนั้นใช้งานมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เลยอาจจะฝากถึงว่า ความรุนแรงของกระดูกสันหลังเนี่ยค่อนข้างสำคัญ
ใช่
เพราะว่ากระดูกสันหลังก็จะมีเส้นประสาทที่เลี้ยงตั้งแต่
ค่ะ
ส่วน
ส่วนคอ
ส่วนหลังแล้วก็ไล่ไปถึงปลายเท้าสองข้างบางท่านมีภาวะแทรกซ้อนถึงขนาดที่ว่าเดินไม่ได้มีอาการชามากขึ้นซึ่งอันนี้ก็ต้องมาพบนักกายภาพบำบัดต่อเนื่องหรือว่าได้มีการปรึกษาแพทย์เพื่อมากายภาพบำบัดต่อครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่มาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คุณเจติลกดอกไม้ขาว นักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมนำเสนอเรื่องราวดีๆกันในวันนี้นะคะ และพบกับช่วงต่อไปของทางรายการค่ะ สวัสดีค่ะ